ไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยจะเป็นไฟ Daylight ตัว C ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED ด้วยนะครับ ทางด้านหน้านะครับ จะเป็นไฟ LED แบบ 3 ดวงนะ ตรงนี้เป็นไฟต่ำและไฟสูงในตรงนี้เลย จะเป็นแสงสีขาวด้วยนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูจะย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับผม แนบเนียนไปกับ ประตูรถมากยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง อิ๊กคิว Ford เกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้คิวจะพามาชมกับเจ้าตัว Next Gen คันนี้เลยเป็น Ford Ranger XLT Gear Auto ราคา 934,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ด้านกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะออกแบบใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าทรงรังผึ้งนะครับ ให้ขนาดที่มาใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใหญ่กว่า gen เดิมนะครับ ตัวนี้ทำให้อากาศเนี่ย flow ดีนะครับ แล้วก็อากาศเนี่ยสามารถถ่ายเทได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวกระโปรงเนี่ยออกแบบใหม่นะครับผมให้มีความลาดเอียงมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ได้เข้าอุโมงค์ลมเรียบร้อยแล้วทดสอบ Aerodynamic นะครับ ตัวนี้จะมีความต้านทานลมน้อยกว่าเดิมทำให้ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม แล้วก็ขับในความเร็วสูงจะเงียบกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของตัวนี้มาเริ่มที่ดีไซน์ของไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยจะเป็นไฟ Daylight ตัว C ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED ด้วยนะครับ ทางด้านหน้านะครับ จะเป็นไฟ LED แบบ 3 ดวงนะ ตรงนี้เป็นไฟต่ำและไฟสูงในตรงนี้เลย จะเป็นแสงสีขาวด้วยนะครับ ถัดมาไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกคันนี้นะครับผมจะใส่เป็นไฟตัดหมอกเป็นเลนส์ฮาโลเจนด้วยนะครับผมตัวนี้นะจะไม่ใช่เป็นตัว LED นะครับ จะเป็นฮาโลเจนอยู่ แล้วก็ทางกันชนด้านหน้าตัวนี้นะครับผม กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะครับ จะต่างกับตัวสปอร์ตและตัว Wildtrak ตัวสปอร์ตและ Wildtrak นะครับจะเป็นสีเทา machine gun นะครับผมในตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะในกันชนหน้านะครับ จะต่างกับตัว Wildtrak นะครับ แล้วตัวนี้ได้หูลากมาด้วยนะครับ หูลากจะใส่มาในฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นหูลากทรงเดียวกับ Raptor เลยนะครับ เป็นหูลากตัวนี้นะ มาถัดมาทางด้านข้างนะครับ จะมาพร้อมกับยางนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ และล้อแม็กนะครับ ขนาด 17 นิ้วนะครับ ตัวซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255 70 R17 นะครับ แก้วจะค่อนข้างสูงทำให้วิ่งในความเร็วสูงเนี่ยนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยาง HT หรือว่ายาง High Talent นะครับ ขออธิบายนิดนึงตัวยาง HT เนี่ยก็คือมันจะเหมาะวิ่งในทางถนนดีนะครับ วิ่งในความเร็วสูงเสียงจะเงียบนะครับผมแต่ข้อเสียของเขาคือเวลาเราเอาไปลุยฝุ่นลุยดินนะครับ ตัวนี้มันจะตะกุยได้ไม่ดีเท่ากับตัวยาง AT นะครับมันเป็นยางที่เหมาะไว้สำหรับขับในเมืองนะครับ หรือว่าใช้ความเร็วสูงนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ถัดมาตัวคิ้วนะครับ คิ้วล้อตัวนี้ให้มาเป็นขนาด 3 นิ้วนะครับผมคิ้วล้อ 3 นิ้ว ถามว่าทำไมต้องเป็นพลาสติกสีดำทำไมไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เพราะว่าเวลาเราขับความเร็วสูงๆนะครับ ตัวยางเนี่ยอาจจะดีดหินขึ้นมาได้ทำให้ตัวรถอาจจะมีรอยได้ ตัวนี้ก็จะเป็นกันไม่ให้ตัวรถเป็นรอยนะครับสำหรับตัวนี้ ถัดมามีคำว่าเทอร์โบด้วยเป็นสีโครเมียมนะครับผมให้สัญลักษณ์เทอร์โบตัวนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรหรือ 2,000 นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับแรงม้าที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรกันเลยนะครับผมแรงบิดดีมากๆแล้วตัวกระจกมองข้างครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถและมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับไฟเลี้ยวเป็นเส้นยาวนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถบันไดนะครับผมจะเป็นแนวยาวทอดมาเลยแล้วก็ตัวนี้ กันลื่นด้วยนะครับตัวบันไดนะแข็งแรงทนทานแล้วก็กันลื่นด้วยกุญแจจะเป็นกุญแจระบบ Smart Keyless นะครับลูกค้าสามารถสัมผัสแตะที่ด้านในนะตัวรถจะเปิดออโต้และต้องการปิดล็อกนะครับสามารถแตะข้างนอกนี้ได้เลยรถก็จะล็อกให้เองอัตโนมัติในส่วนของตรงนี้นะครับ ถัดมาทางด้านหลังตัว ฝาถังน้ำมันนะครับจะเป็นแบบ one touch เหมือนเดิมนะครับแค่ปลดล็อกนะครับรถก็สามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้แล้วแต่เมื่อรถล็อกนะครับตัวนี้ก็จะไม่สามารถเปิดได้นะครับในตัวรถนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับคิ้วกระบะด้วยนะครับผมคิ้วกระบะตัวนี้จะเป็นคิ้วกระบะมีอะแดปเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้จะมีช่อง port อะแดปเตอร์นะครับเวลาเราใส่ roll bar นะครับตัวนี้จะไม่ต้องเจาะตัว ถังรถแล้วนะครับจะต่างกับตัวเก่าตัวเก่าเวลาใส่ roll bar เราต้องเจาะตัวถังรถข้อดีของตัวนี้มีอะแดปเตอร์มาให้แล้วเวลาถ้าลูกค้าไปเจาะที่ร้านไม่ดีนะครับในตัว gen เก่าๆอาจจะทำให้เกิดสนิมขึ้นที่ตัวรถได้แต่ตัวนี้เรามีช่อง port มาเตรียมรอไว้หมดแล้วแล้วก็มีบันไดด้วยบันไดนี้นะครับผมข้อดีของเขาเลยมันก้าวขึ้นง่ายสะดวกจะไม่เหมือนกับตัว ล้อนะครับถ้าก้าวขึ้นล้ออย่างตัวเก่าๆนะครับเวลาก้าวเนี่ยครับมันจะค่อนข้างลำบากนะครับถ้าคนสูงอายุอย่างเงี้ยเวลาจะปีนหยิบของจะค่อนข้างลำบากด้วยคิวแนะนำว่าตรงนี้เป็น option ที่ดีมากเลยนะครับแข็งแรงทนทานด้วยนะครับนี่ ยืนดูนะครับนี่ แข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ถัดมาทางด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นไฟแบบ หลอดนะครับผมหรือว่าเรียกว่าฮาโลเจนนะยังไม่ใช่ LED นะครับผมถ้าเป็นตัว LED จะมาพร้อมในตัวสปอร์ตตัว Wildtrak จะเป็น LED แล้วสำหรับตัวนี้ยังเป็นแบบหลอดอยู่และยังไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับแต่ว่ามีกล้องถอยหลังมาให้แล้วด้วยสำหรับตัวนี้นะครับกล้องถอยหลังเป็นกล้องถอยหลังแบบกะระยะแล้วก็หมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับตัวนี้ทำให้จอดรถง่ายขึ้นเวลาเข้าซองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Ranger นะครับที่เป็นปั๊มแบบยุบเข้าไปในตัวฝากระโปรงหลังนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ถัดมาทางด้านในนะครับผม นี่เราจะมีตัวคล้ายๆไม้บรรทัดนะครับเป็นตัววัดระยะนะครับตัวนี้สามารถวัดได้สูงสุดถึง30เซนติเมตรนะครับตัวนี้เอาไว้สำหรับงานช่างนะครับแล้วก็จะมีตัวช่องนี้ด้วยเอาไว้สำหรับใส่ขาจับนะครับหนีบกับชิ้นงานนะครับจะเป็นประมาณนี้มีทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยถ้าเป็นตัว Wildtrak นะครับเราจะมีช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านมาให้ด้วยนะครับสามารถเสียบปลั๊กไฟไปจ่ายเป็นกระแสไฟบ้านให้เลยนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีแต่อนาคตน่าจะมีของแต่งที่สามารถใส่เข้ามาเพิ่มเติมได้สำหรับตัวนี้นะครับผม มาเรามาดูช่วงล่างคันนี้กันบ้างนะครับ จะบอกว่าช่วงล่างนี่โดดเด่นมากเลยครับเป็นการปฏิวัติวงการรถกระบะเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าโช้คจะเป็นโช้คไขว้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับ gen ก่อนแต่ว่าตัวโช้คจะขยับออกมาจากเดิมนะครับ ตัวโช้คนะครับจะขยับออกจากเชสซีนะครับสังเกตได้เลยว่าตัวโช้คจะอยู่ด้านนอกของตัว แหนบนะครับผมจะไม่ได้อยู่ด้านในของตัวแหนบเหมือนเดิมแล้วทำให้ฐานล้อมีความกว้างมากยิ่งขึ้นทำให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้นอันนี้คือข้อดีของเขาเลยปะเดี๋ยวเราถัดไปดูทางด้านในกันดีกว่านะครับว่าทางด้านในมีออปชันอะไรบ้างสำหรับเกียร์ออโต้คันนี้นะครับผม นี่มาดูที่ คอนโซลประตูรถก่อนเลยนะครับตัวนี้จะ ปั๊มลายนะครับเป็นพลาสติกนะครับปั๊มลายเป็นลายหนังแล้วก็มี texture นิดนึงนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้บุนุ่มด้วยนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูจะย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับผม แนบเนียนไปกับ ประตูรถมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจกนะครับคันนี้จะเหมือนรถเก๋งเลยเป็น one touch ทั้ง4บานเลยเป็นเปิดออโต้ทั้ง4บานแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าจะอยู่ทางด้านนี้เลยพับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ทำมาเป็นปลดล็อกล็อกรถก็อยู่ที่ฝาประตูเลยนะครับผม ตัวแผงแอร์จะเป็นแผงแอร์ทรงรังผึ้งนะครับ ล้อเลียนมากับตัวกระจังหน้าเลยครับจะเป็นดีไซน์เดียวกันเลยนะครับแล้วก็ตัวไฟนะครับก็จะมีออปชันสามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับผมจะทำงานตาม เซ็นเซอร์วัดแสงเลยนะครับจะมีเซ็นเซอร์วัดแสงอยู่ที่กระจกบังลมหน้านะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับจะมาพร้อมกับตัวนี้เลยปุ่มนะครับเป็นปุ่ม Engine Start นะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าปุ่ม Push Start นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ ไฟฟ้านะครับมันแล้วก็มี multifunction ด้วยนะครับผมควบคุมตัวจอนะครับตัวจอเรือนไมล์ตรงกลางจะเป็นตัวจอขนาด 8 นิ้วนะครับแสดงฟังก์ชันต่างๆของตัวรถนะครับแล้วก็จอกลางนะครับจะเป็นจอกลางแบบ Sync 4นะครับผม มาพร้อมกับด้วยขนาดหน้าจอ 10 นิ้วกันไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัว มีแท่นชาร์จทางด้านล่างด้วยนะครับแท่นชาร์จเป็นแท่นชาร์จ wireless นะครับแล้วก็มี USB A แล้วก็ USB Type C ด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนใช้ iPhone นะครับตัวนี้สามารถทำเป็น fast charge ได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับสามารถปรับโหมดในการขับขี่ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับมีให้กัน 4 โหมดนะครับก็คือโหมด normal นะครับโหมด eco แล้วก็โหมดลากจูงนะครับแล้วก็โหมด การลื่นไถลนะครับเวลาขับขี่ทางลื่นๆนะครับตัวนี้สามารถปรับโหมดได้ด้วยในการขับนะครับออปชันก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรถนะครับยังไงถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูตัวรถจริงนะครับกับ Ford Ranger XLT ตัวนี้นะครับสามารถเข้ามาหาคิวได้ที่ Ford เกษตรนวมินทร์นะครับคิวจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ใต้คลิปทางด้านล่างนะครับหรือว่าโทรเข้ามาหาคิวได้ที่เบอร์ 065-526-6246 นะครับผมยังไงคิวขอฝากช่อง อิ๊กคิว Ford เกษตรนวมินทร์ไว้ด้วยนะครับยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe คิวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คิวในการทำคลิปต่อไปนะครับคิวขอฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ